สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone ก็อยู่ในเกมครับ Ragnarok M Eternal Love 2.0 นะครับวันนี้จะพาทุกคนมาทำ quest Novice Journal นะครับ ก็มันอยู่ใน คำสั่ง Hotspot นะครับที่เป็นรูป polling สัญญาณนะครับ เป็นสมุด Novice Journal นะครับ นี่ครับกดเข้ามาครับนี่ครับแล้วก็มี Novice Journal นะครับ ในนี้ก็จะเป็นกดให้เรากด Go up 10 นะครับก็คือเราจะรับภารกิจนะครับ มันเป็นภารกิจที่เราต้องทำ อยู่ในแมปของ Prontera นะครับ ง่ายๆครับไม่ยากครับแค่คุยนิดหน่อยครับ ก็จะได้รับของรางวัลนะครับก็ให้มาทำกันทุกวันนะครับ ก็กิจกรรมนี้ครับก็จะอยู่จนถึงวันที่ 20 มีนาคมนะครับ ก็สำหรับบางคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็ เหลือเวลาไม่กี่วันก็ไปทำกันนะครับได้ของเยอะเหมือนกัน โอเคหลังจากที่เรากดรับ quest มาเสร็จแล้วแล้วก็มันจะพาเรามาตรง Prontera ครับนี่ครับคนแรกเลย เดี๋ยวเราคุยกันกับชาย เสื้อคลุมตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเขาก็ จะให้ทำภารกิจนะครับ นี่ครับชื่อว่าหลอดนะครับ นี่ครับเจ้ามาแล้ว คุยกันง่ายๆครับเดี๋ยวเขาจะให้ของเรามาเลย นี่ครับเนี่ยเรียบร้อยครับก็ได้เป็น คล้ายเหมือนสมุดบันทึกครับ เนี่ยค่าขอเก็บอะไรสมุดบันทึกแปลกๆเนี่ยนี่ครับได้ Novice Journal มา1ชิ้นนะครับก็สำหรับการเปิด การทำกิจกรรมนะครับ ก็ เดี๋ยวเราครับเข้าไปดูกันนะครับว่า อะไรครับที่เขาให้มานะครับ ก็นี่ครับอยู่ใน item เนาะนี่ครับเป็น study note นะครับเมื่อเรากดใช้งานครับมันก็จะส่งของมาให้เรานะครับก็โอเคครับใช้ได้เลยอ่ะ นี่ครับ ก็ได้กาชามาครับกาชาเกลือตู้เกลือนะอุกกาบาต ได้ gift voucher แล้วก็ได้ Polling Ghost นะครับได้มา4อย่างเลย โอเคเดี๋ยวเราไปทำ ภารกิจต่อไปนะครับก็อยู่ตรง Prontera เหมือนกันครับไปตาม quest ที่มันให้ไปครับนี่ครับอยู่ตรงนี้เลยตรงบันไดนะครับ นี่ครับ NPC ชุดคลุมสีน้ำตาลนี่ครับ เขาชื่อว่า อะไรอะ ล็อกกี้นะครับก็เราก็ไปคุยกับเขาครับ เราก็จะอธิบายครับนู่นนี่นั่นครับ แล้วเขาก็จะพาเรา warp ออกมาที่ นอก Prontera ครับน่าจะเป็นทาง West Gate โอเคครับ ก็เราไปตามจุดที่เขาให้ไปเลย โยโย่กลายพันธุ์ โอเคเขาบอกว่าให้จับโยโย่กลายพันธุ์นะครับ โอเคให้เรา โยนเชือกจับเลยครับ ก็เป็น quest ทำง่ายๆครับเดินนิดหน่อยครับแล้วก็ได้ของรางวัลแล้ว ก็ทำกันได้ทุกวันนะครับ ก็จะมีของรางวัลให้ทุกวันเหมือนกันนะครับ ก็รีบทำนะครับกิจกรรมหมดวันที่20มีนาคมนี้แล้วครับ เหลืออีกแค่4วันเองนะครับ ผมเองก็ทำคลิปออกมาช้านิดนึงนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับก็โอเคเก็บสะสมครับเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็กลับไปที่พาราครับ แล้วก็ไปหา NPC ครับตามแผนที่เลย ไปครับ นี่ไงกลับไปที่เดิมนะครับ ก็เดินข้ามฟากไปอีกฝั่งนึงนะครับ ติดอะไรเนี่ย โอเคเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะครับไป ใช้เป็นมุม 3D แล้วเดินลำบากนะครับ กลับมาเป็น 2.5 ดีกว่า โอเค ใกล้ถึงแล้วครับเดี๋ยวเดินเฉียงกันไปนิดนึงนะครับ ก็ได้ของเยอะนะครับกิจกรรมนี้นะครับ ก็ทำกันง่ายๆครับแล้วก็ได้ของกันง่ายๆครับโอเค ให้ครับ โอเคครับคุยอีกรอบนึง โอเคครับเรียบร้อยครับ โอเคเราเปิดที่แผนที่อีกทีนึงครับ โอเคครับต่อไปนะ ก็ไล่ทำเลยครับ นี่ครับ โอเคขายทิ้งไป ก็ Novice Journal นะครับก็เป็น กิจกรรมที่เป็นไอคอน ที่เป็นสีชมพูหัวใจครับก็ไล่ทำกันได้นะครับเราก็มากดที่สมุด Novice นะครับ นี่ครับกดจิ้มเข้าไป มันก็จะบอกว่าภารกิจที่เราทำเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็ภารกิจที่ยังไม่ได้ทำเราก็อ่านเนื้อเรื่องครับแล้วก็ไปทำได้นะประมาณนี้ ก็รับภารกิจไปทำกัน มันก็จะมีให้เราทำอยู่ทุกวันครับเรื่อยๆนะ ก็ไปหาทำกันได้นะครับ นี่ครับเสร็จสิ้นภารกิจครับเขามาจากต่างโลกก็เมื่อกี้เราที่เราเข้าไปคุยครับ อันนี้คือยังไม่เสร็จเนาะ มันก็จะบอกให้เราทำต่อนะครับ มานี่ครับนี่ครับเราก็เห็นจุด ที่เป็นไข่ปลา3จุดเนาะเราก็สามารถเดินไปทำได้นะครับ quest นะ โอเคเราจะ เดินไปจุดหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวปรับแผนที่นิดนึง โอเคไปกันต่อเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น quest ที่ทำคร่าวๆให้ดูนะครับเราก็ไล่คุยไปเลย ตรงกลางนี้ก็เป็น quest ประจำวันของพาเทล่านะครับเราก็คุยได้นะ มันก็จะมีของรางวัลให้เราทุกวันนะครับ นี่ครับ เขาบอกให้ไปถ่ายรูปเนาะ อันนี้เป็นกิจกรรมประจำวันของพอนเทล่าเนาะ เรากดคุยแล้วก็ ทำ quest ก็จะได้ของรางวัลมาครับทำได้ทุกวันนะครับ นี่ครับเขาให้ถ่ายภาพไปเฉยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับจากนั้นก็ warp กลับพอนเทล่าเลยนี่ครับก็ได้ ใบกาชา ตู้เกลือมานะครับ ก็ง่ายๆครับแค่ถ่ายรูปได้ของเลย โอเคหลังจากนั้นครับก็คุยกันต่อนะครับนี่ครับ ของที่ได้มาเมื่อกี้ เราไปดูอีกคนนึงนะครับนี่ครับเป็นคนผู้หญิงคนนี้แล้วกันชื่อโมนานะครับนี่ครับคุยปุ๊บได้ของเลยครับ ได้วิกผมมานะครับ เดี๋ยวลองดูซิมันเพิ่มอะไรบ้าง ดีอ๋อเพิ่มวิทกับ HP 200โอเค เราใช้อันเดิมดีกว่าครับแล้วก็กดฝากแล้วกัน นี่ครับเราก็ได้ของขวัญมาครับนี่ครับ First Heart Celebrate Gift Box นะครับนี่ครับโอ้โห ตั๋วกาชาครับ โอ้ได้กาชาสีฟ้าด้วยอ่ะเอาไปสุ่มเครื่องประดับได้นะครับผมโอเค คุยต่อไปครับ นักชิมมหาทะเลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น quest ที่อยู่ใน สมุดของ Novice Journal นะครับโอเค นี่ครับเรารับButterfly Wing มานะครับแล้วก็ไปทำ quest ต่อนะครับ มันน่าจะ warp ไปที่Underwater นะถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค ก็กดคุยอย่างเดียวครับ กิจกรรมของ Novice Journal ก็ทำง่ายครับแล้วก็กิจกรรม ประจำวันของพอทล่าครับก็ทำง่ายเหมือนกันครับแค่คุยนะ แล้วก็จะได้รับของรางวัลนะครับอันนี้เป็น กิจกรรมรับของรางวัลง่ายๆครับโอเค นี่ครับไปตามจุดเลย นี่ครับคุยกับคนนี้เลยครับ NPC ผมสีชมพูครับนี่ครับ อะไรนักเซียนอาหารทะเลนะครับโอเค ไม่รู้ว่าคุยไปก่อนครับตอบไปเรื่อยๆครับตอบผิดก็ตอบใหม่ได้ครับไม่เป็นไรนะ โอเคครับไป มันก็จะให้เราเก็บ item ตรงนี้ครับ เก็บไปให้ครบที่มันต้องการนะ โอเคหลังจากนั้นเราก็ไปให้เขาครับ โอเคยื่นให้ครับขาปลาหมึกอะไรทุกอย่างนึง โอเคแล้วก็ยืม butterfly wing ไป โอเคครับกลับไป มาที่ Underwater Cave นะครับ โอเค เราไปที่จุดนั้นเลย โอเค เจ้าลืมข้าแล้วเหรอ ก็คุยครับ โอเค เขาน่าจะให้เราสู้นะครับ สู้กับตัวนี้เลยครับ Stop นะครับ Stop อะไรสักอย่างนะครับ โอเค ก็สู้ไปครับ ก็ไม่ยากครับ ง่ายๆครับ โอเค เรียบร้อยครับ ก็จัดการเขาได้แล้วครับ โอเค ก็จะมี NPC ครับผมมาคนหนึ่งครับ ชื่อเชลลอสนะครับ ก็คุยครับไปเรื่อยๆ เรียบร้อยครับ นั่น ก็ได้ Fight Dragon มาครับ Fight Dragon Dungeon Gift Box อะไรสักอย่างหนึ่งนะ นี่ครับ โอเค เมื่อกดออกมาครับ ก็จะได้เป็นใบกาชาตู้เกลือมานะครับ แล้วก็อะไรวุฒ20 ชิ้นนะครับ โอเคครับ ง่ายๆครับ เป็น quest ที่ทำแล้วได้ของดีเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วเรา warp กลับไปที่พอร์ทล่านะฮะ โอเค โอเคครับ เหลืออีกคนนึงครับ อยู่ตรงกลางพอร์ทล่าเลย ก็ให้เราเดินไปที่ตรงกลางพอร์ทล่านะครับ โอเค อ้าว ไม่มานะครับ โอเคครับ นี่ครับ ทางขวาเลย ก็เหลืออีกคนนึงนะครับ คนนี้คุยก็ เรียบร้อยก็เรียบร้อยครับ ได้ งานฉลอง นี่ครับ ได้กล่องมาครับ สีม่วงเนาะ มิสเคสนะครับ เมื่อกดก็ได้ของนี่ครับ ได้เฟืองทองมาครับ แล้วได้กล่องอีกอันนึงครับ เราก็เปิดกล่อง โอ้โห ได้เงิน ได้ item อีกครับ โอ้โห สุดยอดนะ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ ง่ายๆครับ อันนี้ก็คือแบบ ทั่วๆไปนะ คุยได้ของครับ นี่ครับ เราก็กดเข้าไปที่Novice Journal อีกรอบนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น ภารกิจใหม่ครับ ก็จะเป็น3-1เนาะ งานฉลองครั้งแรกนี่ครับ อันนี้อะไรเอ่ย คือเรายังทำไม่เสร็จนะครับ อันไหนที่ขึ้นรูปแล้วขึ้นเลยแล้วก็คือเราทำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะปิดแล้วครับ โอเค ก็สำหรับใครที่ทำ quest ไปตอนแรกก็จะได้ ของรางวัลมากกว่าเดิมนะครับ ก็คือทำไปหลายอย่างแล้ว อันนี้ผมเพิ่งจะเริ่มทำนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกส่วนหนึ่งกันนะครับ Event Puzzle นะครับ โอเค ไหนที่เราทำเสร็จแล้วเราก็ไปรับของรางวัลกันนะครับ นี่ครับ ได้กล่องใหม่แล้วครับ นี่ก็ไปกดทำกันได้นะ ก็แค่กด go ให้มันทำให้นะครับ Event Puzzle เนาะ เป็น ปลดล็อกจิ๊กซอว์นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็ฝากกด like กด share กด Subscribe กับช่อง Plern Zone เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งนะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆขึ้นใหม่คลิปหน้าผม See you again ครับ สวัสดีครับ